สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินที่หลายๆท่านจับตารอคอยนะครับก็คือเบี้ยสูงวัย 3,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมีค่าแรง 450 นะครับโดยตามข่าวนะครับมี 2 กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับได้บุกไปที่ทำการพรรคก้าวไกลนะครับทำการทวงถามนะครับว่าตกลงแล้วเบี้ย 2 ตัวนี้นะครับทางพรรคก้าวไกลยังยืนยันว่าจะทำหรือไม่นะครับปรากฏว่าทางพรรคก้าวไกลก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจน 100% แล้วนะครับว่าทำอย่างแน่นอนนะครับไม่มีการบิดผิวไปเป็นอย่างอื่นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่กำลังรอคอย 2 มาตรการนี้อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าอุ่นใจไปอีกระดับนะครับข่าวนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์สยามรัฐออนไลน์นะครับกลุ่ม 24 มิถุนาเครือข่ายแรงงานจี้ก้าวไกลทำนโยบาย100วันแรกพร้อมประกาศให้ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติเป็นข่าวของวันที่ 24 มิถุนายนนะครับเมื่อเวลา 10:50 น.วันที่ 24 มิถุนายน 66 ที่อาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคก้าวไกลกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยพร้อมด้วยเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนเข้ายื่นหนังสือถึงพรรคก้าวไกลเพื่อทวงถามความจริงใจกับพรรคก้าวไกลว่าหากสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จจะดำเนินการตามนโยบายที่หาเสียงใน100วันแรกหรือไม่รวมทั้งขอให้ประกาศให้วันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติไทยและตรวจสอบการทุบทำลายวัตถุที่สื่อถึงคณะราษฎรซึ่งกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยได้อ่านแถลงการโดยมีใจความสำคัญว่าในโอกาสครบรอบ 91 ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยให้กำเนิดรัฐธรรมนูญและรัฐสภาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนำความเจริญก้าวหน้าสู่สังคมไทยจึงกำหนดให้เป็นวันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติไทยที่มีการเฉลิมฉลองและเป็นวันหยุดประเพณีตั้งแต่พ.ศ. 2481 ต่อมาในปีพ.ศ. 2503 รัฐบาลเผด็จการจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยกเลิกไปประเทศไทยจึงไม่มีวันชาติและไม่ได้ปลูกฝังคุณค่าแห่งประชาธิปไตยทำให้เป็นส่วนหนึ่งของการรัฐประหารบ่อยครั้งในระหว่าง 8 ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ทำลายสัญลักษณ์ประวัติศาสตร์ทั้งในการทำลายหมุดคณะราษฎรและอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญดังนั้นในโอกาสที่พรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรย่อมแสดงถึงความก้าวหน้าทางประชาธิปไตยปี 2475 นอกจากนี้การเมืองที่จะเปลี่ยนผ่านจากรัฐเผด็จการไปสู่ประชาธิปไตยตามปณิธานของคณะราษฎรสยามนโยบายหลายด้านของพรรคก้าวไกลยังสอดคล้องกับหลัก 6 ประการของคณะราษฎรอีกด้วยกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยจึงขอให้พรรคก้าวไกลได้ให้ความชัดเจนเป็นหลักประกันว่าเมื่อได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วจะทำหน้าที่ทันทีตามที่ได้หาเสียงไว้ในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นและการเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ก้าวหน้าในโอกาสครบรอบ 91 ปีการปฏิวัติสยามดังต่อไปนี้ 1. ประกาศให้วันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติไทยที่มีการเฉลิมฉลองสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยตรวจสอบการทุบทำลายหมุดคณะราษฎรและอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญเพื่อนำคืนหรือสร้างขึ้นมาใหม่ตามคุณค่าความหมายแห่งสัญลักษณ์ประชาธิปไตยที่ถูกทำลาย 2. ให้การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 450 บาทและการส่งเสริมเสรีภาพการรวมกลุ่มสหภาพแรงงานเป็นวาระเร่งด่วนรวมทั้งแก้ไขปัญหาการเลิกจ้างให้เป็นไปตามกฎหมายแรงงาน 3. เพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากเดือนละ 600 บาทเป็น 3,000 บาท 4. ลดราคาพลังงานด้านน้ำมันรถยนต์ลดราคาค่าไฟฟ้าและการเดินทางโดยสารสาธารณะทุกประเภท 5. แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้แล้วเสร็จภายใน 6 เดือนขณะที่นายเสียจำปาทองและนายสุเทพอู่อ้นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนมารับหนังสือและรับหมุดจำลองคณะราษฎรของกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนหมุดคณะราษฎรของจริงที่หายไปจากพระบรมรูปทรงม้านี่นะครับถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับปากท้องหรือเป็นผลกระทบอย่างยิ่งสำหรับประชาชนคนไทยเลยนะครับก็คือข้อ2นะครับค่าจ้างขั้นต่ำ450นะครับแล้วก็ข้อ3นะครับเบี้ยผู้สูงอายุ600เปลี่ยนเป็น 3,000 บาทนะครับรวมทั้งค่าครองชีพคนไทยนะครับก็คือลดราคาพลังงานด้านน้ำมันรถยนต์ลดราคาค่าไฟฟ้าและการเดินทางโดยสารสาธารณะทุกประเภทนี่นะครับ2 3 4 นี้ถ้าทำได้สำเร็จหมดนะครับเรียกว่าประชาชนคนไทยอยู่ดีกินดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับจะไม่มีใครเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับถ้าได้เป็น 3,000 บาทนะครับด้านนายสุเทพกล่าวว่าพรรคของเราพูดเสมอว่าพรรคใหญ่กว่าคน คนใหญ่กว่าพรรคจุดยืนเราชัดเจนว่าประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินที่พรรคก้าวไกลยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเพราะพี่น้องประชาชนที่ทำให้มีคะแนนเสียงมากที่สุดพรรคก้าวไกลได้เตรียมการหลายๆอย่างที่ผ่านมามีการจัดสัมมนาให้กับสสทั้งหมดให้รับทราบถึงโรดแมพที่จะไปขับเคลื่อนนโยบายต่างๆสู่การปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้าง 450 บาทสวัสดิการทั่วหน้าและรัฐธรรมนูญโดยประชาชนทั้งนี้พรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราต้องการตำแหน่งประธานสภาเนื่องจากพรรคก้าวไกลมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของสภาด้วยถ้าสภาเปลี่ยนแปลงก็สะท้อนว่าจะสามารถเปลี่ยนประเทศได้ด้วยตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับยังยืนยันว่าจะเอาตำแหน่งประธานสภานะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะเอาตำแหน่งประธานสภานะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าตกลงแล้วเก้าอี้ตัวนี้จะไปอยู่ที่พรรคไหนนะครับดีไม่ดีอาจจะทำให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะเก้าอี้ตัวนี้นะครับขณะที่นายเสียกล่าวว่าตามข้อเรียกร้องที่กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยมายื่นก็เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลได้หาเสียงไว้ซึ่งเรายืนยันว่าเรื่องต่างๆที่หาเสียงไว้เราทำแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ450 บาทต่อวันเราประกาศชัดเจนว่าจะทำใน100 วันซึ่งขณะนี้พรรคได้วางแนวทางการดำเนินการเรื่องนี้แล้วเหลือเพียงรอให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนเพราะย้ำว่าเราจะดำเนินการตามที่หาเสียงไว้อย่างแน่นอนสรุปแล้วนะครับพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าทุกนโยบายที่ 2 กลุ่มนี้เรียกร้องนะครับทางพรรคจะทำอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยและเครือข่ายภาคประชาชน จะมีการชุมนุมกันในวันที่ประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีโดยการชุมนุมครั้งนี้เป็นการให้กำลังใจในการโหวตของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลเขายืนยันว่าจะทำให้ได้ทุกนโยบายที่เขาเรียกร้องมานะครับต้องดูว่าจะทำได้อย่างที่เขาประกาศไว้หรือไม่นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปตารางเงินเข้าของกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนกรกฎาคม 66 นะครับก็มาดูกันนะครับว่าตกลงเดือนนี้ทั้ง 3 กลุ่มนะครับจะได้รับเงินกันวันไหนนะครับสำหรับเบี้ยหลักและนอกจากเบี้ยหลักนะครับผมก็จะมีสรุปทั้งเดือนเลยนะครับว่าเดือนกรกฎาคม 66 นี้นะครับกลุ่มไหนจะมีได้รับเบี้ยอื่นอีกหรือไม่นะครับได้รับกันเท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 66 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะตรงกับวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับกลุ่มที่จะได้รับเงินนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับโดยจะได้รับทั้งสิ้นก็คือ800 บาทต่อเดือนนะครับโดย800 บาทนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้พิการกลุ่มทั่วไปนะครับแต่ยังมีอีก2กลุ่มนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับเงินพิเศษนะครับโดยจะได้รับเป็นเงิน 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ2กลุ่มที่ว่านะครับก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ1กลุ่มแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของปี 66 นะครับซึ่งใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับถ้าท่านใดเคยได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้สมัครครั้งใหม่ไม่ผ่านนะครับต้องถือว่าไม่ได้นะครับท่านจะได้แค่800 บาทในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับแต่ถ้าท่านใดที่บัตรเก่าก็เคยได้บัตรใหม่ก็ได้ด้วยก็โชคดีไปนะครับท่านก็จะได้รับรวมเป็น 1,000 บาทนะครับในเดือนกรกฎาคมยังมีอีกกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปีแล้วก็800 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับนอกจากเบี้ยหลักแล้วนะครับผมได้ตรวจสอบแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับยังมีอีก1กลุ่มที่จะได้รับเงินนะครับซึ่งก็คือกลุ่มนี้นะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินนี้นะครับจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับโดยจะโอนให้กับท่านในวันที่ 20 กรกฎาคม 66 นะครับสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปอย่างที่บอกนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะครับก็คือใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ800 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ กระทรวงการคลังได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการ โดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยในทุกวันที่ 10 ของเดือนนี่นะครับถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับเขาก็จะโอนไปที่นั่น แต่ถ้าท่านใดไม่มีนะครับตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นโอนให้กับบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับกันทุกวันที่ 10 ของเดือนนะครับถ้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์กับบัญชีที่ท่านได้รับวันที่ 10 เป็นบัญชีเดียวกัน มันก็ไม่งงนะครับมันก็จะเข้าที่เดียวกัน แต่ถ้ามันเป็นคนละบัญชีนะครับท่านก็ต้องเช็คให้ถูกที่ด้วยนะครับวันที่ 10 เขาจะโอนให้ที่บัญชีหนึ่งนะครับแต่วันที่ 20 เขาก็จะโอนให้อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์นะครับท่านก็ต้องไปเช็คดูว่าบัญชีไหนคือบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์นะครับแล้วก็บัญชีไหนเป็นบัญชีธนาคารธรรมดาที่ท่านเอาไปผูกกับสิทธิผู้พิการนะครับเงินมันอยู่คนละที่เวลาเข้าก็จะเข้าคนละที่เวลาท่านเช็คก็ต้องเช็คให้ถูกที่ถูกทางนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่เจอเงินที่เขาโอนให้นะครับ